สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปในเรื่อง Transformers มหาวิบัติจักรกลสังหารถล่มจักรวาลกันนะครับ ก่อนที่เวลาจะเริ่มต้นมี the Cube ที่เราไม่รู้ว่ามันมาจากไหน รู้เพียงว่ามันมีพลังในการสร้างโลกและเติมชีวิตได้ นั่นคือสิ่งที่เผ่าพันธุ์ของเราถือกำเนิดขึ้น ชั่วระยะเวลาหนึ่งที่เราอยู่ร่วมกันอย่างปรองดอง แต่เช่นเดียวกับพลังอันยิ่งใหญ่อื่นๆ บางคนต้องการความดี บางคนต้องการความชั่วร้าย เหตุนี้สงครามจึงเริ่มขึ้น สงครามที่ทำลายล้างโลกของเราจนกระทั่งมันถูกทำลายโดยความตาย และ the Cube ก็หายไปในอวกาศอันไกลโพ้น พวกเรากระจัดกระจายทั่วทั้งกาแล็กซี่ หวังว่าจะพบมันและสร้างบ้านของเราขึ้นใหม่ ค้นหาทุกดาว ทุกๆโลก และเมื่อความหวังทั้งหมดดูเหมือนจะหายไป ข้อความของการค้นพบใหม่ก็ดึงเราไปยังดาวเคราะห์ที่ไม่รู้จักที่เรียกว่าโลก แต่เราสายเกินไปแล้ว ประวัติศาสตร์ของการทำลายล้างไซเบอร์ตรอนด้วยน้ำมือของเมกาตรอน และภารกิจในการได้รับ Allspark เมกาตรอนค้นพบ Allspark บนโลก แต่ตกลงสู่อาร์กติกเซอร์เคิลจนกลายเป็นน้ำแข็ง กัปตันอาร์ชิบอลวิสวิกกี้และทีมนักสำรวจของเขาสะดุดกับร่างของเมกาตรอนในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ระบบนำทางของเมกาตรอนถูกเปิดใช้งานโดยไม่ได้ตั้งใจ มันพิมพ์ตำแหน่งพิกัดของ Allspark ไว้บนแว่นสายตาของอาร์ชิบอล Secret Seven ซึ่งเป็นองค์กรลับของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาค้นพบ Allspark จึงสร้างเขื่อนฮูเวอร์ล้อมรอบเพื่อปกปิดสัญญาณพลังงาน เมกาตอนที่ยังคงแช่แข็งถูกย้ายเข้ามาที่โรงงานแห่งนี้ และได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมย้อนกลับ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษย์ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ในยุคปัจจุบันเหล่าดีเซปติคอนที่เหลือได้แก่ Blackout Scorponok Frenzy Barricade Starscream Bonecrusher และ Devastator ได้ลงจอดบนโลกแล้ว พวกมันปลอมตัวเป็นยานพาหนะบนโลก Blackout และ Scorponok โจมตีหน่วย ยู เอส SOCCENT Forward Operation Base ในกาตาร์เพื่อพยายามใช้ฐานข้อมูลทางทหารเพื่อค้นหาตำแหน่งของเมกาตอนและออสปาร์คแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ผู้รอดชีวิตกลุ่มเล็กๆ ภายใต้การนำของกัปตันวิลเลียม เลนน็อกเดินทางผ่านทะเลทรายตามมาด้วยสกอร์โปน็อก สิ่งมีชีวิตหุ่นยนต์อิสระย่อมาจากออโตบอทที่รู้จักกันในนามบับเบิลบีก็อยู่บนโลกเช่นกัน โดยปลอมตัวเป็นรถเชฟโรเลตคามาโรปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เพื่อตามหาแซมวิทวิกกี้ทายาทของกัปตันอาร์ชิบาลวิทวิกกี้ ทันทีที่เขาพบแซมทั้งสองก็เริ่มผูกพันกันอย่างรวดเร็ว เมื่อบับเบิลบีช่วยแซมพยายามจีบมิคาเอล่าเบนแฟนสาว แซมไม่รู้ข้อเท็จจริงที่ว่าบับเบิลบีเป็นมนุษย์ต่างดาว จนกระทั่งเขาได้เห็นบับเบิลบีแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์และส่งสัญญาณให้ออโตบอทที่เหลือกลับบ้าน ที่เพนตากอนรัฐมนตรีกลาโหมจอห์นเคลเลอร์เป็นผู้ดูแลการสอบสวนการโจมตีในกาตาร์ หลังจากความล้มเหลวของแบ็กเอาท์เฟรนซี่ได้แทรกซึมเข้าไปใน Air Force One เพื่อพยายามดาวน์โหลดข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ไอแมน อย่างไรก็ตามแม็กกี้เมสสันหนึ่งในช่างเทคนิคที่ศึกษาสัญญาณการแทรกซึมของ Decepticon ค้นพบการกระทำของเฟรนซี่และโน้มน้าวให้เพนตากอนทำลาย Defense Network เพื่อหยุดการดาวน์โหลดของเฟรนซี่ เมื่อเครื่องบิน Air Force One ลงจอดฉุกเฉินเฟรนซี่ก็แอบลงจากเครื่องบินไปพบกับบาริเคดที่รออยู่ได้ มันพูดคุยถึงการค้นพบอาชิบาวิทวิกกี้เมื่อใช้การค้นหาทางอินเทอร์เน็ตพวกเขาพบว่าแว่นตาของแซมที่ประกาศขายทาง eBay จะนำเหล่า Decepticon ไปสู่ออสปาร์คเฟรนซี่และบาริเคดจึงเริ่มติดตามตำแหน่งของแซม ย้อนกลับไปในกาตาร์ทหารพรานของกองทัพถูกโจมตีโดยสกอร์ปนอกพวกเขาเข้าไปลี้ภัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียง เมื่อโทรหาเพนตากอนและได้รับการสนับสนุนทางอากาศพวกเขาค้นพบว่าพวกดีเซปติคอนพ่ายแพ้ต่ออาวุธความร้อนสูงเช่นลูกกระสุนปืนซาบอตด้วยการใช้ข้อมูลนี้ทหารแจ้งให้เพนตากอนทราบว่าตอนนี้พวกเรามีอาวุธแล้ว บาริเคดเผชิญหน้ากับแซมเรียกร้องแว่นตาจากอาร์ชิบัล บับเบิลบีที่ติดตามแซมแปลงร่างและต่อสู้กับบาริเคด มิคาเอล่าที่ตามแซมมาด้วยก็ตกอยู่ในภวังค์แต่บับเบิลบีสามารถเอาชนะบาริเคดได้ในขณะที่เฟรนซี่แปลงร่างเป็นมือถือเพื่อติดตามต่อไป บับเบิลบีพาแซมและมิคาเอล่าไปพบกับบอทที่เหลือเหล่าออโตบอทออปติมัสพรามแจสไอรอนไฮและแรชเชลลงจอดบนโลกและแปลงร่างเป็นยานพาหนะจากโลกหลายคันพวกเขาทั้งหมดพบกันในตรอกมืดที่เงียบสงบแปลงร่างต่อหน้ามนุษย์ที่ประหลาดใจทั้งสองแนะนำตัวเองและเล่าเหตุผลที่ต้องมายังโลกให้แซมและมิคาเอล่าฟัง ในขณะเดียวกันแม็กกี้ได้ทำก๊อปปี้สัญญาณการบุกรุกเพื่อให้เพื่อนของเธอเกรนไวท์เมนถอดรหัสซึ่งพบข้อความพร้อมสัญญาณเกี่ยวกับ Sector เซเว่นกัปตันวิกวิกกี้และโปรเจกต์ไอแมน อย่างไรก็ตาม เอฟ บี ไอ จับกุมเกรนและแม็กกี้ซึ่งพยายามเกลี้ยกล่อมไม่ให้พวกเขาทำสงครามกลับประเทศที่ไม่ถูกต้องเข้าใจผิดแล้ว แซม มิคาเอล่าและโอโตบอทจึงกลับไปที่บ้านของแซมเพื่อรับแว่นตา อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จาก Sector เซเว่นมารับตัวแซมและมิคาเอล่าเข้าคุก ซีโมซิมมอนผู้อำนวยการของหน่วยงานเปิดเผยว่ามิคาเอล่ามีประวัติอาชญากรรมและขู่แซมด้วยโทษจำคุกตลอดชีวิต ถึงจุดนี้เหล่าออโตบอทก็ปิดขบวนรถและช่วยเหลือวัยรุ่นทั้งสอง ในระหว่างการล่าถอยแซมและมิคาเอล่าถูกจับตัวได้อีกครั้งและบับเบิลบีก็ถูกจับกุมเช่นกันโดยต่อต้านคำขอร้องของแซมที่รับปากกับเจ้าหน้าที่ว่าจะไม่ทำร้ายพวกเขา พรามสั่งให้บอทปล่อยพวกเขาไปโดยไม่เต็มใจที่จะใช้กำลังร้ายแรงกับมนุษย์ ที่เพนตากอนไวรัสเฟรนซี่ที่อัปโหลดระหว่างการแฮ็ก Air Force One ทำให้การสื่อสารทั่วโลกหยุดชะงัก ในขณะที่เคลเลอร์ได้รับแจ้งเรื่องดีเซปติคอนในที่สุด หลังจากการจับกุมของบับเบิลบี ออปติมัสใช้แว่นตาเพื่อค้นหาออสปาร์คที่เขื่อนฮูเวอร์ และประกาศว่าหากพวกเขาไม่สามารถเอาชนะดีเซปติคอนได้ เขาจะรวม the Cube เข้ากับประกายไฟของเขา หน่วยของแซม มิคาเอล่า เคลเลอร์ แม็กกี้ เกรน และเลนน็อก ถูกนำตัวไปที่เขื่อนฮูเวอร์ ซึ่งพวกเขาได้โชว์เมกาตอนและออสปาร์คที่เยือกแข็งเอาไว้ ในขณะที่เฟรนซี่หลุดลอยเข้ามาได้ เมื่อค้นหาออสปาร์คได้แล้ว เขาก็ส่งการแจ้งเตือนไปยังสตาร์สครีม ซึ่งระดมพลังของดิเซปติคอนที่เหลือเข้าจู่โจม เนื่องจากการโจมตีของสตาร์สครีมและการก่อวินาศกรรมของเฟรนซี่ เมกาตรอนจึงเริ่มฟื้นคืนชีพ แซมโน้มน้าวให้เจ้าหน้าที่เซกเตอร์เซเว่นปล่อยตัวบับเบิลบีเพื่อที่เขาจะได้รับออสปาร์คไปยังออปติมัสพราม เหล่าดีเซปติคอนไล่ตามออโตบอทซึ่งตอนนี้ครอบครองออสปาร์คไปยังภารกิจเมืองมิชชั่นซิตี้ เกรน แม็กกี้ เคลเลอร์ และซิมอนสามารถติดต่อกองทัพอากาศและนำ เอฟ ยี่สิบสอง ไปยังมิชชั่นซิตี้ได้ พวกเขาลงเอยด้วยการต่อสู้กับเฟรนซี่ในเวลาเดียวกัน และในที่สุดเฟรนซี่ก็พ่ายแพ้ การสู้รบที่ตามมาส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายของทั้งสองฝ่าย รวมถึงแจ๊สที่ถูกเมกาตอนฆ่าตาย ขณะที่บับเบิลบีถูกระเบิดจนเป็นง่อย เมื่อเลนนอกสั่งให้แซมนำออสปาร์คไปที่อาคารแห่งหนึ่งเพื่อย้ายออกจากเมือง ภายใต้การคุ้มกันของไอรอนไฮและรัชเชล การต่อสู้ของเมกาตอนและออปติมัสพรามในขณะที่ทหารยังคงต่อสู้กับดีวสเตเตอร์ มิคาเอล่าลากบับเบิลบีที่บาดเจ็บออกจากการต่อสู้ด้วยรถบรรทุกลาก แต่กลับไปพร้อมอาวุธของบับเบิลบีที่ฆ่าดีวาสเตเตอร์ สตาร์สครีมทำให้ไอรอนไฮและแรชเชลไร้ความสามารถส่วนเมกาตอนเข้าร่วมในการไล่ล่า เฮลิคอปเตอร์ของแซมถูกทำลายโดยสตาร์สครีมและพรามท้าทายเมกาตอน การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด และเมกาตอนก็ค่อยๆได้เปรียบ แบล็กเอาท์พยายามช่วยเมกาตอนและเอาชนะพรามแต่เลนนอกและกองทัพอากาศฆ่าตายก่อนที่เขาจะลงมือได้ สตาร์สครีมซ่อนตัวท่ามกลางฝูงบินแรปเตอร์ทำลายเครื่องบินรบไปสามลำ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้กองทัพอากาศและหน่วยเรนเจอร์ของเลนน็อกสามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเมกาทอนได้ แต่เขายังคงใช้งานได้และกำลังมุ่งหน้าไปยัง the Cube ออปติมัสฟาดฟันเมกาตอนล้มลงกับพื้น ในที่สุดเมื่อทั้งพรามและเมกาตรอนอ่อนแรงลง พรามจึงกวักมือเรียกแซมให้เอาออสปาร์คเข้าที่หน้าอกของเขาทำลายมาทั้งคู่ แต่แซมกลับใช้การกระทำที่เสี่ยงกว่านั้นในการผลักออสปาร์คเข้าไปในอกของเมกาทรอนแทน ออปติมัสขอบคุณแซมสำหรับความกล้าหาญที่ช่วยชีวิตเขา ขณะที่บัมเบิลบีที่ฟื้นเสียงได้ก็ขออนุญาตอยู่กับแซม ซึ่งก็ได้รับอนุญาต ในความพยายามที่จะปกปิดการมีอยู่ของ Transformer Sector เซเว่น จึงถูกยุบ ในขณะที่ซากของ Decepticon ถูกทิ้งลงในทะเลลอเรนเทียนอบิช และแม้ว่าเมกาทรอนจะตายไปแล้ว แต่การทำลายล้างของออสปาร์คทำให้ออโตบอทไม่สามารถกู้คืนไซเบอร์ตรอนได้ เมื่อไม่มีบ้านอื่นให้ไปเหล่าออโตบอทจึงตัดสินใจอยู่บนโลก ส่วนออปติมัสส่งสัญญาณไปทั่วอวกาศเพื่อค้นหาออโตบอทที่ยังมีชีวิตรอด ในขณะที่แซมและมิคาเอล่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ สตาร์สครีมหนึ่งในดีเซปติคอนที่รอดชีวิตจากการต่อสู้ก็ออกจากโลก เมื่อออสปาร์คหมดไปเราก็ไม่สามารถคืนชีวิตให้กับโลกของเราได้ และโชคชะตาก็ตอบแทนโลกใบใหม่ที่เรียกว่าบ้าน ตอนนี้เราอาศัยอยู่ท่ามกลางผู้คนในนั้น ซ่อนตัวอยู่ในสายตา แต่คอยเฝ้าดูพวกเขาในความลับ รอคอย การปกป้อง ฉันได้เห็นศักยภาพในความกล้าหาญของพวกเขา และแม้ว่าเราจะอยู่คนโลก เหมือนเรา พวกเขามีอะไรมากกว่าที่เห็น ฉันคือออปติมัสพรามและฉันส่งข้อความนี้ถึงใครก็ตาม ออโตบอทเอาชีวิตรอดที่ลี้ภัยอยู่ท่ามกลางดวงดาว เราอยู่ที่นี่ เรากำลังรออยู่ แล้วเรื่องราวนี้ก็จบลง